ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมจ้องปั้นดาโรดให้ยิ่งเจ๋งตำแหน่งวิงแบ็กในครั้งนี้นะ โดยกันนี้โปรเบนอาโมริมเฮดโค้ชของแมนยูชอบความอเนกประสงค์ของแบ็กอย่างดิเอโก้ดาโรดที่ทั้งทรงพลังและก็เล่นได้ทั้งฝั่งขวากับฝั่งซ้ายโดยหวังจะปลุกปั้นให้เป็นขุนขวานคนสำคัญคู่ยุคของเขาซึ่งดาโลดแววดีตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้วที่ได้ตำแหน่งเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีและถูกคาดการณ์กันว่าจะยิ่งโดดเด่นกว่านี้ในระบบ 3-4-3 ของอโมริมที่ใช้วิงแบ็กเป็นเพลย์เมเกอร์ซึ่งดาโรดนั้นทรงพลังและเราเองนั้นอาจจะต้องหมุนเวียนการใช้งานเขาบ้างบางครั้งเพื่อจะให้สดใหม่อยู่เสมอแต่บางทีเจ้าตัวก็ดูไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นักหมอนั่นมันเครื่องจักรสังหารการเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการผมคิดว่าเขาเล่นดีกว่าตำแหน่งแบ็คขวาแล้วเราหาทางบริหารการใช้งานทางฝั่งนั้นดีกว่าไหม เขาเป็นผู้เล่นที่ดีเป็นอย่างมากมีประโยชน์สามารถเล่นได้ทั้งสองฝากฝั่งสนามซึ่งยุคนี้นักเตะคนไหนที่เล่นได้อย่างสองฝากฝั่งสนามจะสมบูรณ์แบบเพราะว่าสามารถจะส่งแข่งได้ตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไปก็คาดหวังจะให้เขาทำผลงานแบบซีซั่นก่อนที่พวกคุณได้เห็นในครั้งนี้เขาคือผู้เล่นชั้นยอดที่สามารถจะช่วยทีมได้เป็นนักเตะที่พึ่งพาได้คุณสัมผัสได้ทุกๆเรื่องนะฮะของเขาในการเป็นผู้นำในเกมและก็มีประโยชน์ต่อเราเป็นอย่างมากโดยแข้งวัยเบญจเพสลงสนามให้กับแมนยูไปแล้วมากถึง 20 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเป็นแข้งคู่บุญซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับอาร์เดลินเกอร์เผยรุดไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเลสเตอร์ในครั้งนี้นะ โดยแกบรีลินเกอร์กูรูฟุตบอลคนดังเปิดเผยบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้มองที่รุดฟานนิสเตลรอยเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆสำหรับการเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมโดยนักจิ้งจอกจัดการปลดสตีฟคูเปอร์หลังจากที่แพ้คาบ้านต่อเชลซีไป 1-2 ทำให้ทีมไม่ชนะใครใน 5 เกมหลังสุดและก็เป็นการแพ้มากถึง 4 เกมจนกระทั่งแต่งตั้งฟานนิสเตลรอยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งลินเนเกอร์เองก็ได้พูดถึงการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ของเลสเตอร์ผ่านทางรายการ The Red East Football บอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกใครเข้ามารับหน้าที่ในครั้งนี้ก็ตามมันเป็นการเสี่ยงดวงในครั้งนี้ฉันเข้าใจฉันได้รับข้อมูลเบื้องต้นและหวังว่ามีผู้จัดการทีมหนึ่งหรือ2คนที่ตอบปฏิเสธงานนี้ไปแล้วแต่มันก็เป็นโอกาสสำหรับทางด้านของรุดนะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่มาคุมเลสเตอร์และฉันก็หวังว่ามันจะออกมาดีทางด้านของไมก้าบริชาร์ดที่จัดรายการมาร่วมก็ถามกันว่าฟอนนิโตรอยไงจะเป็นการพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ทางลินเกอร์ก็บอกว่าฉันจะตอบนายให้อีก1 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวได้รู้กันนะผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าต้องวัดกันที่ผลงานก่อนก็แล้วกันนะฮะว่าจะไปทางดีหรือไม่ดีกันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหารัยังไงวิเคราะห์กันสักหน่อยพรีวิวแมนยูพบเอฟเวอร์ตันคาดการณ์11ตัวจริงและก็ช่องการถ่ายทอดสดในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้โดยคู่นี้นะผมจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่1ธันวาคมในรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยงานนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football HD 1 และก็ HD 2 โดยเวลาการแข่งขันจะแข่งขันกันเวลา 20:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยเรามาดูผลการ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันสักหน่อยกันแล้วกันครับเริ่มไปที่ฝั่งทางด้านของแมนยูกันก่อนครับแล้วกันงานนี้ก็จะมีวันที่3เดือน11 2024แมนยูเสมอเชลซีไป1-1 8เดือน11 2024แมนยูชนะ PAOK 5-2 10เดือน11 2024แมนยูชนะเลสเตอร์ไป3-0 24เดือน11 2024อีสวิชทาวน์นะครับผมเสมอแมนยู1-1และก็28เดือน11 2024แมนยูชนะโบโดกริมไป3-2โดยสภาพความพร้อมของทางฝั่งทางด้านของแมนยูนั้นทีมของบริเวณอาโมริมจะไม่มีชื่อของเบรนนี่โยโรวิกเตอร์ ลินเดเลิฟในเกมนี้แน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากว่าปัญหาการบาดเจ็บขณะที่จอนนี่อีแวนและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นยังคงต้องรอความพร้อมก่อนเกมจะเริ่มต้นกันอีกครั้ง โดยแมนยูคว้าชัยเกมแรกภายใต้การคุมทีมของบริเวณอาโมริมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เปิดฉากเฉือนชนะโบโดกริมไปได้อย่างหวุดหวิดนะฮะ3-2 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่เกมลีกนัดล่าสุดพวกเขาทำได้เพียงแค่บุกเสมอกับอีสวิชทาวน์1-1 รั้งอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนมี 16 แต้มจากทั้งหมด 12 เกมตามหลังพื้นที่ท็อป 4 อยู่ 4 แต้มอันดับ 4 นะฮะอยู่ 6 แต้มด้วยกันในขณะนี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงของทางฝั่งแมนยูนั้นงานนี้ก็คิดว่าน่าจะมีดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่ากองหลังก็จะเป็นมาสซาราวีเดริกและก็มาชิเนสกองกลางก็จะเป็นอามัชกาซิเมโรบรูโนอูกาเจและก็ชอกองหน้าก็จะเป็นกานาโชและก็ทางด้านของฝั่งฮอยรุนนะ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงนะผมที่ว่าจะลงสนามทางฝั่งทางเอฟเวอร์ตันนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ 18 เดือน 11 2024 เอฟเวอร์ตันเสมอเบรนท์ฟอร์ด 0-0 28 เดือน 11 2024 เวสต์แฮมเสมอเอฟเวอร์ตัน 0-0 28 เดือน 11 2024 เซาท์แฮมป์ตันชนะเอฟเวอร์ตันเป็น 0-0 28 เดือน 11 2024 เอฟเวอร์ตันชนะเสมอฟูแล่มเป็น 1-1 และก็ 28 เดือน 11 2024 อีสวิชทาวน์นะฮะแพ้เอฟเวอร์ตันไป 0-2 ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งเอเวอร์ตันงานนี้ทีมของชอนไนจะไม่สามารถเรียกใช้งานทิโมธีอีโรบูนัมโยเซฟเชอร์มิสตี้เดเรอันรีเจมส์การ์เนอร์และก็อาร์มันโดบรยาในเกมนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วขณะที่ทางด้านของเคมุสคาร์แมนยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มต้นกันอีกครั้งในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งเอฟเวอร์ตันแพ้ยากในช่วงหลังจากการพ่ายแพ้เพียงแค่1จากทั้งหมด 8 เกมหลังสุดในลีกแต่ในจำนวนดังกล่าวพวกเขาก็ชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นโดยเกมล่าสุดทอฟฟี่เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแบบไร้สกอร์ 0-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนและก็รั้งอันดับที่ 15 มีทั้งหมด 11 แต้มอยู่โซนตกชั้นเพียงแค่ 2 แต้มณเวลานี้ส่วนคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเอเวอร์ตันก็จะมีผู้รักษาประตูนะครับบิ๊กฟอร์ชกองหลังก็จะมียังส์ทาคอฟสกี้เบรดเวตมิโคเรสโกกองกลางก็จะเป็นรินสตอมเกรแม็กนิวดูโกเร่และก็ NCI กองหน้าก็จะเป็นคาเวิร์ชเรวินคนเดียวเท่านั้นโดยคาดการณ์ความเป็นไปและก็ผลการแข่งขันเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้แมนยูจะยังคงได้เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างต่อเนื่องโดยที่ BQ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมจอมเสมอที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอย่างเอฟเวอร์ตันที่ผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะดูดีขึ้นแพ้ยากรวมไปถึงเสียประตูค่อนข้างจะน้อยในครั้งนี้อีกด้วยรูปเกมแน่นอนนะว่าจะยังเป็นเจ้าถิ่นที่พยายามจะครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ส่วนทีมเยือนจะเล่นในแนวทางที่พวกเขาถนัดก็คือการถอยมาตั้งรับต่ำและก็อาศัยบอลยาวรวมไปถึงลูก set play ในการหาจังหวะเข้าทำซึ่งในช่วงหลังมานี้พวกเขาจัดว่าทำได้ดีในการรักษาคลีนชีทหลังทำได้2นัดติดต่อกันแล้วในลีกขณะที่ฝั่งปีศาจแดงนั้นการมาของโรเบน อาโมริมจะดูยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรทีมถึงจะเล่นเข้ากับระบบได้อย่างลงตัวซึ่งฟอร์มของ2เกมแรกต้องยอมรับนะว่ายังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะเกม รับที่ยังคงดูสับสนในวิธีการเล่นอยู่บ้างซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าเกมนี้พวกเขาจะมีพัฒนาการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่แต่เชื่อได้เลยว่าเกมนี้ไม่ง่ายหากว่าต้องเจาะเกมรับของผู้มาเยือนด้วยความที่เจ้าบ้านรูปแบบการเล่นที่ยังไม่ลงตัวบวกกับเกมอันเหนียวแน่นของทีมเยือนไม่แน่นะว่าเกมนี้ทอฟฟี่สีน้ำเงินอาจทำเซอร์ไพรส์บุกแบ่งแต้มกลับออกไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยคาดการณ์นะผมก็มีโอกาสที่จะคู่นี้นะฮะเสมอกันแต่ก็ไม่แน่เสมอไปเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไร้ข้อแก้ตัวนะเมื่ออาโมริมลั่นเจอแมนยูเจอกับเอฟเวอร์ตันต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นโดยโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูกระตุ้นทีมต้องเอาชนะเอฟเวอร์ตันให้ได้เพื่อจะกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกหนโดยโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมป้ายแดงของแมนยูทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมากระตุ้นทีม โดยต้องเอาชนะเอฟเวอร์ตันคู่แข่งร่วมลีกในครั้งนี้ให้จงได้เพื่อจะกลับสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์กันอีกครั้งต่อจากนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะในเกมลีกสัปดาห์นี้ทางด้านของอโมริมยืนกรานแล้วว่าจะยังไม่มีข้อแก้ตัวใดๆหากว่าทีมปีศาจแดงไม่สามารถที่จะเอาชนะทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินในวันอาทิตย์นี้ได้แม้ว่ามีเวลาเตรียมตัวสำหรับเกมนี้อย่างจำกัดก็ตามทีโดยเขาต้องการจัดการความฟิตของผู้เล่นหลังลงเล่นทั้ง2เกมในช่วง 5 วันกับทางด้านของอีฟสวิสทาวและก็โบโดคริมนะอย่างไรก็ตามทางอโมริมยืนกรานเลยนะว่าปีศาจแดงต้องเอาชนะในครั้งนี้ให้ได้ไม่ว่าทีมของชอนไดมีเวลา1สัปดาห์เต็มในการเตรียมตัวก็ตามทีโดยเขาได้กล่าวบอกว่าเราจึงหมุนเวียนผู้เล่นและต้องพร้อมที่จะรับมือที่ผ่านมาเราต้องใช้ตัวสำรองมากถึง4คนลงไปเพื่อจัดการเรื่องความฟิตไม่ใช่เรื่องของเกมในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ